วัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับร้านของตี๋งัดยางนะจ๊ะ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนไส้กรองอากาศ ไอไม่ได้ถอดเลยนี่หว่า กำลังจะถอด อันนี้ทำไมเราต้องขันแบตออกไอ้
กันโค้ดขึ้น
การอะไรนะการโค้ดขึ้นอ๋อ
กันโค้ดขึ้น
FI ขึ้นอย่างเขาแล้วใช่ไหมไอ้ <laughs> กลัว FI ขึ้น
แต่มีกล่องลบแล้ว
<laughs> โอเค ก็ว่าเอ๊ะ มันขันทำไม ไส้กรองพี่อยู่ไหนวะไอ้
อะไร
ไส้กรองพี่อยู่ไหน เชียงกงนะ
อืม
<laughs> ถ้าเชียงกงกูไม่ใส่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เชียงกง นี่ของแท้ครับของแท้ต้อง made in China ใช่ไหมคุยครับไม่ใช่ฮะ ของแท้ต้อง เดี๋ยวย่อง USA เท่านั้นของ K&N เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยของแท้ต้อง USA K&N ของ GSX s750 นะ เดี๋ยวไอ อันนี้จะบอกนะไอ้เคลือบให้พี่ก่อนเนาะ
มันเคลือบจากโรงงานมา
เคลือบจากโรงงานมา อ๋อ ว้าว ที่มันเงี้ยมันไม่ใช่ว่าไอ้เคลือบให้นะ
ไม่
โอเค เคลือบมาจากโรงงานแล้ว ตอนนี้ช่างไอ้กำลังแกะด้วยความประณีต ด้วยความ
จำไม่ได้แล้วแกะไง
ชำนาญ เอากำกูเอ้ย
ไม่ได้แกะนานละ
พี่ก็อุตส่าห์พูดนะ บอกว่าโอ้โหไอ้แกะด้วยความชำนาญ ด้วยความประณีต
ไม่ได้แกะนานแล้วไง
ไม่ได้แกะนานอย่างอื่นแกะบ่อยไหม
แกะบ่อย
แกะอะไร
แกะกระดุม
กระดุมตัวเอง
ใช่
โอเค <laughs>
ดึงเลยไหม
ไอ้มึงมีฝีมือจะตาย นี่ครับนี่คือความชำนาญอย่างหนึ่งฮะ นี่ความชำนาญของช่างไอ้ เหี้ยยางหลุดดิว่ะ ระหว่างถอดกับใส่อันไหนใช้เวลานานกว่ากันไหน
ใส่
ใส่ทำไมใส่ใช้เวลานานกว่า เอาเงียบไปแล้วช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเงียบไปช่างมันเถอะ เอาละครับถอดมาอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วนนี้ มันจะอยู่ด้วยกัน ดูวิธีการถอดนะครับ
ไม่เอาอ่ะ
มันต้องถอดนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ มัน
ไปแล้ว ไปแล้วไง
เห็นไหมขนาดช่างกินข้าวแล้วเนี่ย อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ต่อไปข้างต่อไปฮะ ช่างไอ้กำลังใช้ความตั้งใจในการแกะ โอ้โห เจ้าของมันนี่เกร็งเป็นอะไร
อย่าไปกลัวมัน
หมายถึงไม่กลัวกู โอ้โห
<laughs>
ไม่ต้องกลัวมันไม่กลัวกูได้ไงวะ
ดึงดึงไปเดี๋ยวมันก็หลุด <laughs>
มันพูดอย่างนี้มันไม่น่าเป็นเลย ไม่น่าเป็นช่างเลย จะบอกไว้ก่อนว่าที่ผมเปลี่ยนไส้กรองอากาศก็เพราะว่า ไอแนะนำมาฮะ
โดนซุยครับโดนซุย
บอกว่า อะ
โดนซุยครับ
โดนป้ายยาเด้ มันบอกว่าถ้าเกิดพี่ใช้เนี่ย พี่จะไม่ต้องเปลี่ยนอีกเลยพี่แค่มาล้างกับผม
ถ้าพี่ใช้เนี่ย พี่จะไม่ได้ซื้อเลย
จะไม่ได้ซื้ออีกเลย
พี่จะขอเอา
แต่ทีเนี้ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับ คือแบบว่าซื้อทีเดียวเนาะ ซื้อทีเดียวก็คือ
จบเลย
จบเลย จนกว่ารถจะพังแค่นั้นแหละ ถึงจะไม่ได้ใช้อีก แต่สิ่งที่ผมไม่อยากจะเชื่อคือมันเพิ่มแรงม้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเพิ่มแรงม้าด้วย แต่ทีนี้เราไม่ได้สนเรื่องแรงม้าเราสนแต่เรื่องการใช้งาน การใช้งานล้วนๆแต่ทั้งที่ตัวเองไม่ค่อยได้ขี่บ่อยแค่นั้นแหละครับ เอาละตอนนี้ขันออกมาแล้ว
ของมันต้องมี
ตอนนี้ครับรถผม กำลังถูกออกมาแล้ว ถูกแงะออกมาแล้ว นี่ไอ้เขาปลดตรงนี้ออกก่อน
ปลดง่ายครับช่วงนี้ปลดบ่อย
ปลดปล่อย
ปลดบ่อยปลดบ่อย
ไม่ใช่ปลดบ่อยปลดปล่อย
<laughs>
<laughs> คลิปนี้มันจะผ่านไหมไอ้พี่วะ
ผมว่าติดแดงอะไม่เหลืองละ
<laughs> กลิ่นน้ำมันหึงเลยไอ้ เพราะว่าถอดสายน้ำมันออกไป
ใช่
ถ้าเราไม่ถอดได้ไหม
ได้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ทำงานลำบาก
ทำงานลำบาก ทางดีครับต้องปล่อยให้ช่างเขาทำ นะ โอ้ถังน้ำมันนี่ผมบอกเลยทั้งหนักทั้งร้อน
เติมน้ำมันมามากอะ
ไม่มากไม่มาก มี4 ขีด
เกินครึ่งถังอะ
เกินครึ่งถังไม่ใช่ ช่างไอ้กำลังดึงออกมาครับ อ๋อทำมีเฮ้ยทำไมรู้สึกปลดปล่อยเหรอ
ใช่
โอ้ย
<laughs>
แถวนี้วัยรุ่นเยอะฮะ วัยรุ่นเยอะอะไรใส่เงี้ยนอะไรใส่เงี้ยนอะไรวะเนี่ย
ใส่เงี้ยแหละใส่เงี้ยแหละ
ใส่อะไรนะ
เงี้ยเงี้ยแหละ
โอ้โหใส่เงี้ยนใส่เงี้ยนโอ้บอกใส่เงี้ยนผมตกใจเลยอะ ทำไม เป็นธรรมดาของช่างตีฮะที่เขาจะมีมุกอะไรแปลกๆอย่างนี้มาผมก็ไม่ทันตั้งตัวสักนิด
ไปขันวะ
มันมีไม่กี่คนที่จะขันรถพี่อะ
ใครมั่งอะ
มันมีไม่กี่คนหรอก ไม่ศูนย์ก็มึงอะ <laughs> ไม่ศูนย์ก็มึงนั่นแหละ
<laughs> แน่นสัส
<laughs> เป็นคนขันให้เองครับ แล้วก็จะเป็นคนขันออกเอง นี่คือความชำนาญของช่าง ที่มีประสบการณ์มากกว่า
2 วัน
30 ปีครับมันเกิดยังวะ
<laughs> ยังไม่ถึงเลยอายุยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึง อ๋อ จากช่างผู้ชำนาญการ
แกะนานหน่อยครับไม่ได้แกะนาน
แกะนานหน่อย
ไม่ได้แกะนานครับไม่เคยแกะ
เพราะว่ารุ่นอื่นเขาแกะกันง่ายๆมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่แกะยากครับ ช่างตีบอกอย่างนี้ นี่คือส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ
กอง
กองอะนี่เป็นส่วนของกองนะฮะ กองอากาศ
เอา
อ้าวแล้วกันเห็นไหมจบเลยทีนี้ <laughs> จบเลย ไม่น่าชมมันเลยว่ามันหน้าเด็กฮะ จบเลยทีนี้ มันไปไหนแล้วโอ้นี่ไง ไหนละด้านล่าง โอ้นี่มาแล้วฮะ พอยังชั่วครับ
มีลูกเหล็กครับ
มีลูกเหล็ก ใครที่ชอบตี๋งัดยางครับก็ไปดูที่ ช่องตี๋งัดยางได้เลย
ไม่มีอะไรครับ ขับรถเล่นวัน
ครับ <laughs> ครับเลยมันว่า ทำอะไรอย่างเงี้ยปั่นจักรยานไหมบางทีมันก็ไปอาบน้ำ
ๆฮะ ที่ไหนอะ
<laughs> เอาจะรู้ไหมล่ะ
<laughs> ผมก็ไปกับพี่อยู่นะวันนั้นอะ
เฮ้ยไม่เคยไปเลย
<laughs>
ตังค์ไม่มี เนี่ยตังค์มาลงขายนี่หมดแล้วเนี่ยจ่ายตังค่านี่หมดแล้วเนี่ย
เมื่อวานผมก็ยังไปกับพี่อยู่นะ
ไปไหน
<laughs>
โอ้ย เล่นเงี้ยครอบครัวแตกหักหมดแล้วเงี้ย ตรงนี้จะร้อน มาแล้วครับ นี่คือส่วนภายในของไส้กรองอากาศ
ยังใหม่อยู่เลย
ยังใหม่เลยครับ เพราะว่าคนใช้ขี่ดีครับ เจ้าของมันขี่ดีครับผมบอกเลย เนี่ยจะคุย ไม่ต้องคุยจบ
โอ้
ในนี้ คือไส้โอ้ร้อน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  เช็ดก่อนเช็ดก่อน
ตันแล้ว
อันนี้คือไส้กรองอันเก่าของผมนะครับจาก
ใช้งานมากี่กิโลครับ
ของเดิม 15,000 โลครับ แต่ไอ้เป่าให้พี่ไปแล้วตอน 12,000 เนาะเพราะ
ใช่
12,000 ก็ดำ อันนี้ผม เพิ่มมาอีก 15,000 อันนี้ดำเลยนะ แล้วไอ้บอกว่ามันตันแล้ว เดี๋ยวซูมดู น่าจะตันแล้วล่ะ ถามว่าเช็ดได้ไหมไอ้บอกอย่าเสี่ยงใช่ไหม
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ
แต่อย่าเสี่ยงดีกว่า
เปลี่ยนเถอะครับ ใช้ได้นะแต่ก็เปลี่ยนเถอะครับ
เปลี่ยนเถอะ
<laughs>
อันนี้เป็นไส้กรองอันใหม่ของ K&N นะครับที่เราจะใส่เข้าไป ที่จริงก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับแต่ ช่างบอกว่าเอาของ K&N ไปเลย
อย่าพูดสิเขาไม่ได้จ่าย
ไม่เป็นไรฮะเรา โอ้ยนี่ของใหม่อันนี้มีความแตกต่างยังไงไอ้ มันมีอะไรออกมา
มันละเอียดกว่าครับ
มันมีอะไร
มันจะเคลือบน้ำมัน
นี่ครับน้ำมัน
มันจะเคลือบไอ้น้ำมันมันจะดูดซึมพวกฝุ่นได้ดีกว่า อีกอย่างหนึ่งมันล้างได้ครับ
ตรงนี้มันเป็นอะไรวะไอ้เป็น
เป็นโครงมัน
โครงมัน
ข้างในมันจะเป็นใยฝ้ายครับใยฝ้ายมันจะบางกว่าอากาศจะไหลเข้าได้ดีกว่า
อันนี้จะไม่มีนะ อันนี้จะไม่มีเพราะว่า
อันนี้มันเป็นผ้าหมดเลย
เป็นผ้าหมดเลย ซึ่งจะแตกต่างกับนี่ นี่คือ ของเดิมแล้วก็ของแต่งนะ
ลองส่องดู เห็นทะลุอะ
ไม่เห็นทะลุแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโฟกัสละอันนี้เห็นทะลุเลยนะครับในลูกโป่งเลย เขาให้จะโปร่งแสงอ่ะ
ดีกว่า
อากาศจะได้ดีกว่านะครับ
แล้วก็จะดูดฝุ่นได้ดีกว่า ตัวนี้เพราะว่ามันเคลือบน้ำยาไว้
อันเดิม ต้องเป็นน้ำยาของอะไร
K&N
เท่านั้น เขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่เราจะพูดให้ฟัง สำหรับไบเกอร์ ที่อยากจะเปลี่ยนกรองอากาศแล้วใช้ได้นานๆเลย ไม่ต้องเปลี่ยนซ้ำซ้อน เปลี่ยนทีเดียวครับ แล้วก็ล้างตอนกี่กิโลดีไอ
ทุก 12,000 โล
ทุกๆ 12,000 โลนะ มาเช็คทำความสะอาดได้
เอามาล้างเอามาเคลือบได้
นี่ อันนี้ไอจะถนัดในการใช้กระดาษในการเช็ดนะฮะ ถนัดมาก
ส่วนใหญ่ผมจะ เลียครับ
<laughs> เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว
พี่เบิร์นเป็นปะ
<laughs> จะเอาพี่จะลงให้หมดเลยพี่จะไม่ตัดเลยสักอย่างเลยวะ <laughs> พี่จะไม่ตัดเลยสักอย่างไอ้
แต่เถอะ
<laughs> เราไม่สามารถที่จะ
อันนี้ผมล้างนะ
พูด ล้างเลยฮะ ไหนช่างไอ้กำลังเขาเรียกว่าฟองน้ำอะไรไอ้
ซับน้ำมันจากไอน้ำมันเครื่องขึ้นมา
อ๋อ
เลี้ยงชุดป่าวาว
อยู่ความละเอียดของที่นี่นะฮะ เขารักทุกส่วนครับ
ปกติเขาเปลี่ยนครับแต่ผมล้างเอา
ไอ้กำลังทำการล้างจาก Fast Cleaner ใครๆก็ใช้ฮะ เพราะไอ้มันขายอยู่ นี่ ผมก็ใช้ครับไปล้างโซ่ แม่ผมเอาไว้ล้างครัวแน่ ทุกหลายภาคส่วน นี่คือความเปลือยของรถผมนะครับ ใส่ไปแล้วแต่รอสักพัก ตอนนี้เราก็เริ่มจะกลับ ประกอบเป็นเหมือนเดิมแล้ว จ้า เราจะประกอบเป็นเหมือนเดิม แสบดาก <laughs> เสียงแสบมาก มันทำร้ายเราซึ่งหน้าด้วยการแทง
ใช่ <laughs> ไม่โดนไม่โดน
<laughs> ดังเป้ง
ไม่เข้าหรอก
<laughs> มันเข้าที่หัวใจพี่
<laughs>
<laughs> ดังเป้งเลย เฮ้ยเอามือผม โอเค เป็นการทดสอบสตาร์ทนะ นี่สตาร์ทนี่มันดูดอากาศใช่ไหม
ลองสตาร์ท test เพราะระบบปกตินะ